บอกความเสด็จลูกหลานอยู่ต้อนแหละต้อนรับแขกซอยพ่อก็เสียงลูกเอ้ย
แขกทั้งใดอีกเดิกดื่นเที่ยงคืนป่านนี้มันแขกมาแต่ทั้งใดอีกดอก
แขกมาเบิดบ้านเบิดเมืองพอ
มาแล้วมาแล้วแขกมาแล้ว
เอา ไว้ตะบอกกับมาพอดี
สวัสดีค่ะยาคำแปง
สวัสดีค่ะไผล่ะ
หอมเพียงลูกไผ่ย่างเลยค่ะ
อุ้ยหอมตินี่
จ้าหอมนี่แหละยายเป็นสาวแล้ว
เออนี่เป็นสาวแล้วสวย
สวยละเนาะสวยได้ยากเลยค่ะ
ค่ะเสียงกันยัง
ค่ะยังก็ยายได้ยากค่ะ
ค่ะไผเนี่ย
เป็นเรื่องก่อนค่ะยาค่ะ
สวัสดีค่ะแม่กำนันพ่อกำนัน
อ้าวแม่ก็เสียง
ใส่หลับพ่อมีหมามาจะโตติ
เอา หมาจะได้แม่เฒ่าแปลงมีแต่คนยืนอยู่สาบลาบอยู่นะปุ่นนะแม่
โอ้ยสุดขาง่วงคอยนะแม่
แม่เฒ่าแปลงเอ้ยเจ้ามาเสียเวลาจะซื้อได้เฒ่าบ่มีไผมาจากคนละเจ้าสิเว้าความจังได้
มาเสียที อ้า อีหาจกตับมึงเอ้ยหือโอ้ย พ่อแม่กูแส่งอีซ่า เอาคอยนัดมันมาเบาเรื่องเบาความกันอย่างเนี้ยมันบ่มาเป็นแต่ศูนย์บ่ บ่มากะสร้างหัวปอดมาเถอะ เอาสี่ซะเขาบ่ต้องเว้าเรื่องซีเรียสเนาะหล่ะเนาะ
ต้องเว้าเรื่องซีเรียสเว้าเรื่องหยังล่ะค่ะยาค่ะ
เห็นหน้าอีหลาแล้วคือพ่อแล้ว เรื่องซีเรียสเอากองไว้หัน เดี๋ยวข่อยสิกลับไปจัดการมันเอง เอาสิเว้าเรื่องเป็นสิริมงคลซะ
เรื่องสิริมงคลสิริมงคลเฝ้าเว้ามาเฒ่าเฝ้าเว้ามา
คือว่าข่อยสิมาขออีหลาเนี่ยนางหอมเนี่ย ไปเป็นลูกไพ่แต่ว่าต้องไปเดี๋ยวนี้มื้อนี้คืนนี้เลยเด้
เดี๋ยวหนูจะหอมแพงไปเป็นลูกไผ่ หอมไม่ได้หัวฝากไปแม่นบ่ค่ะยา
บ่ค่ะลูก
ได้มานี่ละได้โซ่มานี่ละน้อง
โอ้ยเขาแปลงบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
ลูกสาวข่อยมันเป็นเด็กน้อยอยู่เนี่ยเฮ็ดการอยู่เฮ็ดงานนะไอ้สารมันก็เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยสิมาเด็กหน่อยอหย่างใหญ่พ่อแห้งแล้วให้หอมเพียงไปโลด หอมเพียงสัญญาว่าสิเป็นคนหูผู้ดีสิเสื้อฟังแต่คำอยาก
จ้า
เดี่ยวเลยค่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮ็ดหยังบ่เป็นยาก็บ่ให้เฮ็ดหยังสิมีคนใส่ให้พร้อมบ่ให้เฮ็ดหยังเอาจังซี่ลูกสาวเจ้าหอดเงินข่อยปุ๊บข่อยสิโอนเงินให้เจ้าปั๊บห้าล้านบาท ห้าล้าน
เฝ้าไป
บ่ต้องจัดการจัดงานอีหยังให้มันมากินเฮามันเปลืองเป้าไปเดี๋ยวนี้เลย
ไปแบบม้วนๆเลย
โอ้ย ไม่ดองก็สั่นยกไปเลยเป้าไปมือนี่เลยค่ะจัดไปเลยค่ะ
เหมารถทั่วร์เด้อเถ่าเด้อ
เหมารถทั่วร์ไปเลยเหมารถทั่วร์ไปเลย